ครับวันนี้ผมจุ๋ยเจียวกู่หลานอาจารย์ดร.นิกรยาอินตานะครับ อยู่กับผู้โชคดีนะครับ กินเจียวกู่หลานนะครับ กินมาหลายขวดมากเลยนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลใต้ฝานะครับสวัสดีครับปี้ชื่ออย่างครับ
ชื่อทองศรีเจ้าปีทองศรีตาพันนาคเจ้า
ปี้ทองศรี ครับตะพานนาคปี้อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านเมืองไม้มูซิบเจ้าแม่จั่ว
เมือง ไมมูซิบแม่จั่วเนาะอำเภอเด่นใจเนาะ
เจ้า อำเภอเด่นใจจังหวัดแพร่เจ้า
ครับปี้เป็นอย่างหนึ่งกินเจียวกู่หลานดร.นิกรเนี่ย
ปีแตะก่อนปีเป็นความดันนะเจ้าเราก็เจ็บเอ็นหน้าแข็งเจ้าเจ็บเจ็บ
อ๋อเป็นความดันแล้วเจ็บเอ็นหน้าแข้งด้วยแล้วนี่กินคนเดียวอะ
เจ้ามัน กินกับแฟนเจ้าแฟนก็กินเจ้า
อ๋อกินกับแฟนแฟนเป็นอย่างครับ
แฟนก็เป็นเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเนี่ยเจ้า
อ๋อเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเหมือนกันเนาะ
เจ้า
ครับแล้วกินมาเมินหรือยัง
กินมาได้10 กว่ากระปุกแล้วเจ้า
โอ้10 กว่ากระปุกแล้วเนาะครับผมแล้วไปซื้อที่ไหนครับ
เอาซื้อร้านหมดร้านเนี่ยเจ้าร้านเจ๊ไหลหลายหมูฮาเนี่ยเจ้า
อ๋อร้านหมดร้านเจ๊ไรเนาะแม่จ้วนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
ครับผมแล้วเปิดมาปุ๊บป้ารูปอย่างครับ
ตอนแรกได้หูบมาริกาเจ้าแล้วก็จินไปจินมาก็ได้ตอนนี้ได้ผ้าห่มแหมเจ้า
อ๋อเขาแล้วได้นาฬิกาวันนี้ได้ผ้าห่มเนาะ
เจ้า
โอ้โชคดีขนาดได้ผ้าห่มตอนหน้าหนาวเลยเนาะครับผมวันนี้เอาผ้าห่มมาส่งถึงบ้านเลยเนาะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจ้า เจ้า เจ้าสวัสดีเจ้า